ครับสวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมา อ่าถ่ายคลิปนะไอทำความรู้จักกับพลายโชคชัยนะครับผมเป็นอีกหนึ่งเชือกของอ่า บ้าน เครือญาตินะครับผมอ่าเป็นช้างอีกทีมงานบ้านศาลาเนาะ อ่าทีมงานบ้านศาลาอีกเชือกหนึ่งนะครับผม อ่า อืม
ผมว่านี่ทำไม
โล กูนะ ฮะ กี่บ่อยวะ ไหนกูศูนย์ ครับอันนี้ก็เป็น อ่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีอ่า พ่อควานพี่ควานนะครับผมพ่อควานหรือน้าไอลุงหรือตา นะครับก็ ควานถึงว่าแนะนำชื่อหน่อยครับ
สนครับ
สนธยา
ครับ
อ๋อสนธยานะครับผมอันนี้เป็น อ่าควานของพลายโชคชัยนะครับผมอ่าวันนี้ผมก็จะมา ไอ สัมภาษณ์นะครับอีกหนึ่งเชือกนะครับของทีมงานบ้านศาลานะครับผมเป็นช้าง อ่าที่เคยเห็นตั้งแต่เล็กๆนะครับที่เลี้ยงด้วยกันเนาะ
ครับ
ครับผม อายุเท่าไหร่ครับผม
ยี่สิบแล้วครับ
ยี่สิบ
ครับ
ยี่สิบปี
ครับ
เป็นก็คือเป็น ไอพ่อพันธุ์ใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นพ่อพันธุ์มีมีลูกกี่เชือกแล้วครับมี
หกแล้วครับ
มีลูกหกเชือกโอ้โหตอนนี้ก็ยังผสมพันธุ์เรื่อยๆ
ครับ ยังสุพรรณเลย
โอ้เป็นยังไงบ้างครับอ่านิสัยใจคอเขาเป็นยังไงบ้างครับผม
ก็ดีขั้นหนึ่งครับ
ก็ได้เราได้คุกคีมาตั้งแต่เล็กเลี้ยงเลี้ยงมาตั้งแต่ตอนไหนครับได้มาอยู่ด้วยกัน
ตั้งแต่ ปีหนึ่งครับ
อายุขวบหนึ่ง
ขวบหนึ่งครับ
ขวบหนึ่งตอนนั้นยังไม่ ไม่ไม่ไม่มีงา
ไม่มีงาครับเขาว่า
งามันยังไม่ออกเลย
เขาว่าแต่ช้างโดครับ
เขาว่าจะช้างซิโด
ครับ
อ๋อเขาเรียกว่าแต่ช้างซิโด นะครับก็เลี้ยงมาคุกคีมาโตมาด้วยกัน
ตอนนั้นก็พ่อเลี้ยงก่อนครับ
คุณพ่อเลี้ยงก่อน
ครับ
อ๋อแล้วส่วนไอพี่ควานก็เรียนอยู่
เรียนอยู่
เรียนอยู่แล้วก็ แล้วก็รับช่วงต่อจากคุณพ่อใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อ แล้วก็ศึกษากัน โตมาด้วยกันเนาะ
ครับ
โตมาด้วยกันอันนี้ก็คือชื่อพลาย
โชคชัยเลย
พลายโชคชัยนะครับ อายุโลมากเลยนะครับผมอีกหนึ่งเชือกนะครับของทีมงานบ้านศาลานะครับผม นี่นะครับผม โลความสูงความหล่อแล้วก็แถมนิสัยก็โอเคนะครับนิสัยก็เป็นมิตรนะครับแล้วก็มีสาวเยอะนะครับผมเป็นช้างที่ ผู้ชายขายน้ำหรือว่าใช่ไหม
ครับ
<laughs> ผู้ชายใครเงี้ยไอ้สาวๆมาหาเรื่อยๆสาวๆมาหาเรื่อยๆเนาะ
ครับ ครับ
อ๋อสาวๆมาหาเรื่อยๆ ก็เลี้ยงง่ายไหมครับช้างเชือกนี้ตั้งแต่เลี้ยงมาด้วยอยู่ด้วยกัน
ก็เลี้ยงง่ายครับ
กินง่ายอยู่ง่ายกินง่ายอยู่ง่าย
กินง่ายครับ ครับ
อ๋อแต่ก็ไม่เคยไปไหนเลยก็อยู่แต่ในศูนย์ใช่ไหมครับ
ไม่เคยไปครับ
อ๋อเคยไปอยู่ตามปางแต่ว่าตอนเด็กๆก็เคยไปช่วงคุณรุ่นคุณพ่อก็พาไปเล่เนาะ
ครับ
ไปเล่ช่วงนั้นยังไม่มีศูนย์คด
ครับ
ยังไม่มีเงินเดือน
ยังไม่เปิด
ยังไม่เปิด
ตอนนั้น
อ่าแต่ว่าพอเขาเปิดเราก็มาอยู่
ก็ไปสองเดือนครับ ไปตกมันก็เลยได้กลับมา
ไปสองเดือน
เออ ไปเลยตกมัน
ไปอยู่ที่ไหนครับช่วงนั้น
<laughs> กลับ ลาดลีครับตอนนั้น
อ๋ออยู่ราชบุรีดำเนินสะดวกอ๋อช่วงนั้นเขากำลัง
ครับ
โต
สิบสี่ปีตอนนั้น
สิบสี่ปี
ครับ
อ่าเราก็อยู่ช่วงก็เลยกลับมาเลย
ครับ
กลับมา งานนี้เคยตัดไหมครับผม
ตัดแล้วครับ
ตัด
ครับ
แล้วไขว้กันด้วยเนาะออกไวมากเลยครับสวยนะครับสูง
อันนี้หักเยอะครับ
สูง หักเยอะเหรอครับ และ
สามสิบเซนนะครับ
หักสามสิบเซน
ครับ ข้างหนึ่ง
โอ้ แล้วคิดจะตัดอีกไหมครับเนี่ย
ไม่หรอกครับ เอาไว้อย่างนี้เลย
เอาไว้ไว้ก่อนเนาะ
ครับ
ให้เขาอันนี้ไปเรื่อยๆเนาะ อ๋อสวยมากเลยนะครับเป็นช้างที่ดูนะครับหุ่นอันนี้ก็คือถ้าว่า ไอ ยังไม่อาบน้ำเนาะนี่
ครับ
อ่าคือยังไม่อาบน้ำถ้าว่าอาบน้ำอะไรสวยมากเลยแล้วก็มีรับงานเฮรับงานอะไรบ้างไหมครับ
รับครับ แต่
รับเหมือนกัน
แต่นี่มันตกมันครับ
อ๋ออันนี้ตกมัน อ๋อ
อันนี้ได้ห้าเดือนเต็มแล้วนี่
ตกมันห้าเดือน
ครับ
อู้ แต่ว่าก็เข้าได้อะไรได้
เข้าได้เก็บที่ได้ครับ
อ๋อตกมันนี่ทับด้วยใช่ไหมครับนี่
ทับด้วยครับ
ทับด้วย
ครับ
ยะแน่นอนนะเป็นช้างที่ ก็คือเรารู้นิสัยใจคอกันนะเนาะ
ครับ
เราเลี้ยงมาแต่เล็กๆอ่า
ว่าอาจจะไม่ ประตู
ลาลาสมัยพี่ เราเราเรารู้นิสัยตั้งแต่เล็กๆใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อมีมีช่องไหมครับผมมีช่องเปิดช่องไหมครับ
มีอยู่ครับ
ช่อง
โชคชัยแฟมิลี่ครับ
โชคชัยพลายพลายหรือ
แฟมิลี่ ฟลายครับ
พลายโชคชัย
แฟมิลี่
แฟมิลี่นะครับมีช่องนะครับก็ เอฟ ซี ก็เข้าไปติดตามแล้วก็เข้าไปรับชมได้นะครับผม
ครับ
อ่าเป็นช้างอีกก็คือผมจะถ่ายเป็นวิถีการเป็นอยู่ของอ่าควานช้างทีมงานบ้านศาลานะครับอันนี้อีกหนึ่งเชือกนะครับที่โล โลมากเลยนะครับผมอ่าแล้วก็อายุนี่ก็ วัยรุ่นเลยนะครับผมเอาๆเลยแล้วก็มี มีลูกแล้วนะครับเป็นพ่อแล้วเนาะพ่อสี่สี่เชือกแล้วเนาะ
หกครับ
หกโอหกพ่อหกเชือกแล้วโอ้โหอายุแค่ยี่สิบปีนะครับเป็นคุณแผนเลยเนาะ
ครับ
เป็นคุณแผน สุดยอดมากเลยนะครับแล้วก็ เลี้ยงมาตั้งแต่ ไอ้เล็กๆรับช่วงต่อจากคุณพ่อนะครับผม โอ้โหสวยมากเลยนะครับนี่แหละครับผมอันนี้ก็คืออ่าพี่อ่าสนนะครับหรือว่าอันนี้ก็คือผมได้แฟน เป็นเครือญาติเขาน่าจะเป็นเรียกเรียกผมเรียกอะไรเรียกตา
เรียกลุงเลยตา
เรียกลุงเรียกตาด้วยเนาะ
ครับ
อ่าก็คือผม ติดตามมาอีกเชือกหนึ่งนะครับไอดอล ก็คือไม่เคยมีโอกาสจะได้เข้ามาเลยนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับผมได้เข้ามาถ่ายนะครับช้างเชือกนี้แล้วก็ดูนะครับหัวเชิดนะครับสูงแล้วก็หางสวยนะครับผมสมส่วนมากเลยนะครับสูงสูงพอรู้พอทราบไหมครับว่าสูงกี่
สามเมตรกว่า
สามเมตรกว่า
ครับ
สามเมตร สูงไอ เท่ายอดรักไหมครับ
ไม่เท่าครับแค่นี้
อู้เกือบเลยนะเนาะ
ครับ
อันนี้เป็นน้องยอดรักอีกเนาะเออเกือบเลยเนาะแต่ก่อนก็เดินไปแห่งานกับยอดรักมีเคยไปด้วยกันนะครับรวมอันนี้ไปแห่งานออกงาน แต่ตอนนี้ในสูงแล้วนะครับเป็นหนุ่มนะครับ คิดว่าจะสูงกว่านี้ไหมครับผมช้างเชือกนี้
ว่าจะสูงอยู่มั้งครับ
ผมว่าจะสูงกว่านี้นี่เนาะ
ครับแค่นี้ก็ขึ้นยากแล้วสูง
<laughs> แล้วตกตกมันครั้งไอปีหนึ่งกี่ครั้งครับ
ครั้งเดียวนี่แหละครับ
ปีละครั้ง
ครับ
อ๋อปีละครั้ง
แต่ประมาณแปดเดือน
แปดเดือนอย่างมาก
ครับ
อย่างมากแปดเดือน
ครับถึงหน้าร้อนหยุด
อ๋อ ตั้งตั้งแต่ไอ เลี้ยงมาตกมันกี่ครั้งแล้วครับนี่
ตั้งแต่สิบสี่มาเลย
ตั้งแต่สิบสี่
ครับ
จนถึงอายุยี่สิบ
ครับ
ก็โอ้หลายครั้งเหมือนกันเนาะ
ครับ
บางปีก็สองครั้ง
ไม่ครับ
ปีละครั้งปีละครั้ง
ครั้งเดียว ครับ
โอ้สุดยอดมากแต่ก็คือไม่มีอาการอะไรเลย
ไม่มีครับ
ไม่มีอาการแบบ ไอ ทำใส่ทำอะไรไม่มี
ไม่มีครับบางทีก็หงุดหงิดบ้างอะไรบ้างก็ทำใส่คนข้างๆบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แสดง อ๋อแต่ว่าเราก็รู้
ครับ
ก็คือว่าถ้าเราตกมันเราก็ไม่ค่อยไปให้อยู่ให้เขาอยู่ส่วนตัวเขา
ครับ
อ๋อ นี่นะครับผมเป็นความคุกคีก็คือ พี่ควานก็ได้เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆนะครับศึกษาดูใจกันมาแล้วก็มีความผูกพันนะครับผม มีความผูกพันถ้าสมมุติว่ามีใครเขามาขอไปเลี้ยงดูแลอะไรจะคิดจะอันนี้ไหม
ไม่
ไม่เลยเนาะรักมากเลยเนาะ
ครับ
เชือกอื่นก็ไม่เหมือนเชือกนี้เลยเนาะ
ครับ
ฮะเชือกเชือกอื่นนี่ไม่กล้าเลี้ยง
ไม่กล้าเลี้ยงครับ
<laughs> ถ้าตรงนี้ถ้าเราไม่ได้เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กเราก็
ยังไม่เลี้ยงนะครับ
ไม่เลี้ยง
ครับ
อ่านี่ก็คือเป็นวิถีความผูกพันมาตั้งแต่เล็กๆเลยนะครับได้สืบทอดมาจาก คุณพ่อคุณแม่รุ่นสู่รุ่นเลยนะครับผมพลายโชคชัยนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมฝากติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับผมตอนนี้ตกมันอยู่นะครับผมไม่สามารถที่จะเข้าไปถ่ายได้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ